ัดนี้เป็นครั้งที่หกตรงกับวันที่สิบห้าเดือนพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดข้าพเจ้านิสารัตอุนดิตขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและเป็นอาจาริยบูชาแด่องค์พระคำปฏิเทระเจ้าองค์หลวงองค์หลวงปู่สมสำเร็จรุน่นหลวงปู่บุญเดชหลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณีขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้าครั้งนี้ขออนุภาพคุณพระรัตนตรัยครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงดลบันดาลจิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไปนี้ บทที่หนึ่งบทสวดชุมนุมเทวดาสมันตาจักวาเลสุอัตราคัจฉันตุเทวตาสัตธมรงมุนิราชาส,สสุดนันตุสักโมคธรรมสักเกกาเมจรูเปกิริสิขระตะเตจันตลิกเขวิมานีทีเปรัตเทจาก,กาเมตะรุวนะขะหานีคันน เคหาวัตถุมหิเขเตภุมมาจายันตุเทวาชละถะละวิสเมยักขะคันทับพ,พนาคาติดทันตาสันติเกยังมุนิวะรจะวจานังสาธโวเมสุนันตุธรรมัสวนาาโลอายามพทันตาธรรมัสวนาาโลอายามพทันตาธรรมัสวนาาโลอายามพทันตาบทที่สองบทสวดนมนัการสิทธิคาถา นะโมตัสสะพระคะวะโตอะราโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะพระคะวะโตอะราโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะพระคะวะโตอะราโตสัมมาสัมพุทธัสสะบทที่สามบทสวดสัจจกิริยาคาถานัตถิเมสรณังอัญญพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัตเจนะโสุทิเมโหตุสัพทานัตถิเมสรณังอัญญธรมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัตเจนะ โสธิเมโหตุสพธานัตถิเมสารนังอัญญงสังโคเมสารนังวรังเอเตนะสัจวัตเชนะโสธิเมโหตุสพธาบทที่สี่บทสวนมหาการุนิโกนาโถติอาธิกาคาถามหาการุนิโกนาโถอัตอตายะสัพพานินางปุเรตวาปารามีสัพพาปุตโตปัตโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจจวัตเชนะมาหนตุสัพพูปัทถวามหาการุณิโกนาโถหิตายะสัพพปาณินังปุเรตวาปารมีสัพพาปุตะโตสัมโพธิมุตตะมังเอเตนะสัจจวัตเชนะมาโหนตุสัพพูปัทถวามหาการุณิโกนาโถสุขายะสัพพปาณินังปุเรตวาปารมีสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตะมังเอเตนะสัจจวัตเชนะ มาหนตูสับผู้ปัตถวาบทที่5บทสวดมหาสมัยสูตรเอวมัมเมสุตังเอกังสมย,ยังภะคะวาสักเกสุวิหารติกปิละวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาพิขุสังเคนะ สัตทิงปัญจะมตเตหิพิคุสเตหิสัสพเพเหวะอระหันเตหิทัะหิจลโลกธาตุหิเทะวะตาเยปุยเยนะสันนิปติตาโหติภะควันตังทัศนายาพิคุสังคันจะอัตโคจตุนังสุทธาวาสก,กายิกานังเทวานางเอตะทะหูสิ อยังโขพพะคะวาสังเกสักเกสุวิหารติกปิละวัตถุสมิงมหานวะเนมหาตาพิกุสังเคนะสัททิงปัญจมัตเตหิพิขุสเตหิสัพเพเหวะอระหันเตหิทัศหิจะโลกธาตุหิเทวตาเยปุยเยนะสันนิปติตาโหติพะคะวันต่างทัศนายะ พิขุสังคันจะยัยันนูณะมะยัมปิเยนะพักขวเตนุปสังกเมยามะอุปสังกมิตาวาพักขวโตสันติเกปัจจกคาถาพาเสยยามาติาอตัตโคตาเทวตาเสยยะทาปินามะพลาวาปุริสโสสัมมันชิตตวังชิตังวา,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 าพาหังปัสสาเลยยะปัสสาริตังวาพาหังสัมมินเชยะเอวะเมวะสุทธาวาเสสุส เทเวสุอันตะระหิตาพระวโตวปุระโตปาตุระหางส,สุสุงอัถโคตาเทวตาพระวันตังอภิวาเทตาวาเอกมันตังอัดทางสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาพระขวโตสันติเกอิมังคาถังอาภาสิมหาสามโยปาวานสสมิงเทวกายาสมาคตา อาคตธมหาอิมังธรรมะสาวยังทักขิตาเย е วะอ,รา,อราชิตาสังคันติอตโคอ,อราเทวตาพระขวโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิต,ตระพระขโวโส,สมาทะหังสุติตัองอัตโนอุชุกัมมะสังสุสารถีวะเมเนตานิคเหตว่าอินทิริยานิรักคันติปันทิตาติ อาตโคอบราเทวตาพระคัโตสันติเกอิมังคาถังอภาสีเชตาวาขีลังเชตวาะปรีคังอินทขีลังโอหันจามะเมชาเตจรนติสุทาวิมลาจากคุมาตาส,สุทันตาสูสุนาคาติอาต,ต,ต,ตโคอบราเทวตาพระคัโตสันติเกอิมังคาถัง อภาสิเยเกจิพุทธังสารนางคตาเสนะเตคมิสันติอปาบยภูมิงปะหายะมานุสังเทหังเทวะกายังอาปริปุเรสันติติอตาโคภะควาภิกขุอามันเตสิเยพุยเยนะพิกเวทัสสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหนติตถาคตังทัสนาย,ยะภิกขุสังคันจะเยปิเต พิกเวอเหสุงอตีตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิพระขวันตานงเอตะปะระมาเยว,วะเทวตาสันนิปติตาอาเหสุงเสยยะถาปิไมหังเอตาระหิเยปีเตพิกเวพระวิสันติอนาคตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิพระขวันตานง เอตัประมาเยวะเทวตาสันนิปฏิตาพระวิสันติเสยยะถาปีไมหังเอตารหิอาจิกิสามิพิกเวเทวกายานังนามานิกิตยิสามิพิกเวเทวกายานังนามานิเทศิสามิพิกเวเทวกายานังนามานิตังสุนาถาสาธุกัง มณสิกรทะภาสิสามีติเอวัมพันเตติโขเตพิกขุภควะโตปัจจัสโส,สมุภควาโอตัทธโวจัสิโลกามนุษษสากัสามิยัตถภูม,มิตัทธสิตาเยสิตาคิริคพะลังปะหิตตตาสมาหิตาปุถูสีหาวัสลีนาะ โลมะหังสาพิสัมพุโนโอทาตามนณะสาสุทธาวิปสสน,นะมะลาวิลาพิโยปัญจัสเตยตวาวเีกาปิลวัตเวตโต,ะตะอามันตยิสัทถาสาวเกศาสนีรเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเตจะอาตัปะมะกรุงสุตวาพุทธศสา,สาสนาง เตสัมปาตุระหุยานังอามนุสสานะทัศนังอเปเกสตะมัทคุงสหัสสังอถฏสตลริงสตังเอเกสหัสานังอามนุษสานะมัทสุงอเปเกนันตะมัทคุงทิสาสัพพาพุตตาอหุงตันจะสัพพังอภิญญายะมะวะคิตรวาณาจคุมาตัดโตอามันตยิสัทถา ตาวะเกศสา,สาเสนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิขวโวเยโวหังกิตยยสามิคิราหิอนุปนปภะโสสัตสาหาสายยวยักขาพุมมากาปิลว,วัฒวาอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยะสสิโน โมทามนาอภิการมุงพ like ิขูนางสมิติงวานังจะสหัสหาเหวมาตายักขานาณตะวันิโนอิทิมโตชุติวันโตวันะวันโตยะสิโนโมทามนาอภิการมุงพิขูนางสมิติงวานังสาตายขิลาติสหัสสายักขานาณตะวันิโนอิทิมโตชุติมันโตวันะวันโตยะสจิโนโมทามนาอภิการมุงพิขูนางสมิติงวานังอิเจเตโสราสหัสสายักขานาณตะวานิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันะวันโตยสัสีโนโมทามานาอภิกามุงพิกูนางสามิติงวานังเวสามิตาปัญจสตายักขานานตาวันิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันะวันโตยสัตสีโนโมทามานาอภิกามุงพิกูนางสามิติงวานังกุมพิโรราชคกะิโกเวปุลัสสะนิเวสนังพิโยนางสัตตสหัสสังยักขานังปายิปุราปุรุปาสติ กุมพิโรราชากาหิโกสโสปาคะสมิติงวนานังปุริมันจะทิสังราชาทะัตะรัตโถปัสาสติคันทัพพานังอาทิปติมหาราชายสัตส,สิโสปุตตาปิดตัดสาพหาหโวอินทนามามหาภลาอิทิมันโตชุติมันโตว,วนะวันโตยสัตส,สิโนโมทมานาอภิกามุงพิคูนางสมิติงวนานังทักขีนันจะที่สังราชาวิรุโหตับปสาสติ กุมพันธานางอาทิปติมหาราชายสัตสิโสปุตตาปีตัสสะภาโวอินทนามามหาพราอิทิมันโตชุติมันโตว,ว,นวันะวันโตยสัตสีโนโมทมามนาอภิกามุงพิกูนางสมิติงวนังปัจฉิมันจะทิสังราชาวิรูปโคปัสสสตินาคานางอาทิปฏิมหาราชายสัตสิโสปุตตาปิตัสสะภาโวอินทนามามหาพรา อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสีโนโมทมานาอภิกามุงพิกูนางสามิติงวานังอุตรันจะที่สังราชากุเวโรตตับภาษาสติยักษานางอาทิปติมหาราชายัสสีโสปุตตาปิดตัสสาพาหโวอินทนามามหาพระลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสีโนโมทมานาอภิกามุงพิกูนางสมิติงวานัง ปุริมาทิสังทัตตารถโถท,ทักขีเนนะวิรุณหโกปัจชิเมนะวิรูปโคกุเวโรอุตรังทิสังจัตตารโรเตมะหาราชาสัมันตาจตุรทิสาทัทัละมานาอัดทางสุวะนีกาปิลวัตเวเตสังมายาวินโนทาสาอาคูวันจะนิกาสถามายากุเตนทุเวเตนทุวิภูจะวิภูโตสหจันทนโน กามเสตโทจะกินนุคันทุนิคันทุจะปะนาโถโอปะมันโยจะเทวสูโตจะมาตะลิจิตตะเสโนจะคันทโปโณนโลราชาชโนสโปอาคูปัญจสิโคเจวะติมพลูสุริยวัชสาเอเตจันเยจราชาโนคันทัพาสหราชูพิมะ มโมทะมานาอภิกามุงพิคูนาสมิติงวนานังอัฐาคูนาภาษานาคาเวสาลาสหตัชากากมพลัสสตาราอาคูปายาคาสหายาติพิยามุนาทะตรัธาจอาคูนาคายะส,สัิโนเอราวันโนมหานาโคโสปาคะสมิติงมานังเยนาคราเชสหสหารันติ ทิพาธิชาปักขิวิสุทธจักขูเวหายสาเตวนะมัชปัต,ตาจิตราสุปัน,นาอิติเตสนามังอภยันตานาคราชาณมาสิสุปน,นาโตเขมะมะกัสิพุทโธสันหาหิวาจาหิอุปวะหันยันตานาคาสุปัน,นาสาระนะมะก,กังสุพุทธัง ชิตาวชิระหัดเทนะสมุทังอสุราสิตาภาตาโรวาสวเสติอิทิมันโตยะสสิโนกาลกัญชามาอาพิสมาอสุราธานะเวคสาเว,าาเวปจิติสุจิติจะปหาราโทณมุตีสหสัตตัญจะผลิปุตตานางสัพเพเวโรจมะนามกะสันในหิตวาพรลิงเสนาลาหุพัธมุปาขมุง สามโยธานิพัฒนเตพิกูนางสมิติงวะนังอาโปจะเทวาปัทวีจะเตโชวาโยตทาคัมุงวรุณาวารุณาเทวาโสโมจยะสัสาสหะเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายะสัสสิโนทเสเตทัศถากายาสัพเพนานตะวนนิโน อิติมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัจจิโนโมทานาอภิกามุภิกขูนังสมิติงวนังเวณทูจะเทวาสหะลีจะอัสมาจะทุเวยะมาจันทัศสูปานิสาเทวาจันทมาคูบุรกิตาสุริยะสูปานิสาเทวาสุริยะมาคูบุรกิตากขัตตาดิบุรักกิตาวาอาคูมันทวลาหากาวสุนังวาสเววาสโวเสโถ สักโกปาคะปุรินทะโททสัสเตทัสถากายาสัพเพนานัตตะวัน,นิโนอิทิมันโตชุติมันโตว,นวันะวันโตยสัตติโนโนทมานาอภิกามุงพิกูนางสมิติงวานังอัตาคูสหภูเทวาชลามคิสิคาลิวะอริทกาจะโรชาจะอุม,มาปุพะนิภาสิโนวรุณาสหาธรรมมาจากอจ,จุตาจะอเนชากา สุเลยยสุลุจิลาอาคูอาคูวาสวเนสิโนทัศเ,เตทัศสถากายาสัพเพนานต,ตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมโตวัน,นะวันโตยะสศิโนโมทมานาอภิกามงพิกขุนาสมิติงวนังสมานามหาสมานา มนุษสามานุษสุดตามาคิดท่าประูสิกาอาคูอาคูมนโนประูสิกาอาทาคูหรารโยเทวาเยจโลหิตวาซิโนปาราคามหาปาราคาอาคูเทวายัสัสิโนทเสเตทัสถากายาสัพเพนานตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยัสสสินโนโมทมานาอภิกามุงพิกูนางสมิติงวานัง สุกาการุมหาอารุณาอาคูเวคะนาสาสหะโอตาทะไขาหามปามโมขาอาคูเทวาวิจักขนาสทาสทามัตตาหาระคชามิสากาจยสัสสิโนทนะยังอาคาปะชุนโนโยทิสาโยทิสาอภิวัตสติ ทศเ,เตทัศสถากายาสัพเพนานัตตะวณิโนอิทิมันโตชุติมันโตวณะวันโตยัสสจิโนโมทมานาพิกามุงพิกูนางสมิติงวนางเขมิยาตุสิตายามากัทถกาจายัสสจิโนสัมพิตพาภาสัมพิตการามะเศรถฐาโชตินามาจะอาสวะนิม,มานะราติโนอาคูอาทาคูปรดิมิตา ท่าเสเตทัาสถากายาสาพเพนานตวานิโนอิทิมันโตจุติมันโตว,วนะวันโตยัสติโนมโทมานาอภิกามงพิกคูนางสมิติงวนังสัตเทเตเทาวานิกายาสาพเพนานตวันิโนนามันวเยนะอาคันฉงเยจันเยสัทิสาสาหา วุฒธชาติมัคขีลังโอคติน,นะมะนาสวังทักเโมตะคตรังนาคังจันทังวอชิตาติตังสุพรมาสุพรม,มา,รมมาปารามัตโตจะปุตตาอิธิมโตสหสันนางกุมารโรติสะจะสโสปาคะสมิติงวานางังสหัสสพรมโลกานางมหาพรม,มาพิติทติ อุปป,ปันโนชุติมันโตพิสมายกาโยยัสสิโสทเสทะอิสระอิสระอาคูปเจเกว,วะสะวัติโนเตสันจะมัชโตอาคาหาริโตปะริวาริโตเตจะสับเพอภิกันเตสินเทเทเวสาพรม,มเกมารเสนาอภิกามิปัสะกันหัดสะนันทิยัง เอทะคันหะทะพันทะทะราเคนะพันธมัตุโวสมัมนตาปาริวาเรธะมาโวมุนจิตะโกจินังอิติตัตทะมหาเสโนกันหะเสนังอปเปสยิปานินาตะละมาหัจจะสรังกตวาน,นะพระระวังยะถาปาวุสโกเมโค ฐานายันโตสวิชุโกตทาโสปัจจุทาวติสังกุโตอัศัยังวเสตันจะสัพังอภิญญายะวะวะกิตวานะจักขุมาตะตโตอามันตยิสัตถาสาวเกศาสนิระเตมารสีนาอภิกันตาเตวิชานาทะพิขโวเตจะอาตัปะมกรุงสุตวาพุทธสสะสาสนัง วิตาราเคหิปักกามุงเนสังโลมัมปิอินชยุงสัพเพวิชิตะสังฆามาพยาติตายสัสสูโนมนติสาหาภูเตหิสาวกาเตชะเนสุตาติ